ไม่เป็นไรสูงกว่าสองคนนี้อยู่แล้วอยู่ข้างหลัง เด็กน้อย
ช่วงนี้มีแต่สีชมพูน่าเบื่อมากเลย แต่งไม่ได้เลยชมพูเนี่ย
มันก็ไม่น่าเกลียดนี่ธรรมดาไม่มีไทยอ่ะเพราะมันมีเส้นไม่มีสีชมพูตรงกลางอยู่แล้วไง
มันมีน้อยไงที่บ้านก็เลย
ไหนลองดูถ่าย โหหน้าหืม
รู้ได้รู้แล้ว
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ มาแล้ว
รู้แล้วอ้าวพี่ยังไม่รู้เหรอ มาแล้ว
หิวแล้วอาหารมาวางแล้วอ่ะ
เนี่ยมันมีตรงเส้นตรงกลางมันก็เลย ชื่น
ตัวเดียวไง
โอ้ย
ตัวเดียวมันน้อย
พี่บอลเนี่ยไปหา
บอลโดดงานเหรอ โดดลาลาครึ่งวันเลยเหรอ
ฮะลาครึ่งวันเลยเหรอ
เดี๋ยวถ้าเกิดโดนไล่ออกอันนี้ให้ไบร์ทเลี้ยงเลย
นี่เดินทางตอนนี้
ให้ไบร์ทกับเนทอะเลี้ยง
มันใช้สิทธิ์พักร้อน
ศิลาปักร้อนว่ะ
ยังเหลืออยู่เยอะเลย
คุณนายปอสบายเด็กคุณนายปอทำงาน
นี่ชมพู่รออยู่
อะไร
ทำเอ
บอกชมพู่รอไปก่อนมาหาไบร์ทกับเนท
เอสวันเนี้ย ไม่วันนี้เขาต้องเสร็จห้าโมงเดี๋ยวจะรีบไปแล้วเนี่ยเสร็จถ่ายแต่ก็ไปแล้ว
ถ่ายใครอ่ะวันนี้
วันนี้เขาจับฉลากแต่เป็นชมพู่มาจับฉลากชมพู่อารยา ของ เอ เอส
อ๋อ เป็นพรีเซนเตอร์เอส
อืม ชมพู่แบบว่า เห็นอย่างนั้นไม่ไม่ไม่ผอมนะอวบนะ
ขา
อวบ
เออขาใหญ่
แตงโมก็แตงโมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผอมมากเลยเนทยังผอมกว่าอีกแล้วไม่ได้สูงด้วยนะ
แตงโมสิบอะคะ
โอ้มีของกว่านี้อีกเหรอ
แตงโม ไม่ไม่ไม่ ไม่แตงโมพัทพัทรวดีอะไรอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ นางเอ็นช่องเจ็ดอะไร
สีแจ่มมากเลยอ่ะแกดูดิ
เออ แล้วก็ไม่สูงนะ
เห็นนะ
สว่างไงแสงมันสะท้อน
เออ
แสงมันพอดีอะเป๊ะเลย
ถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายคู่
แม่หนูใส่ให้
ถ่ายให้พี่ตุ้งหน่อยเดี๋ยวส่งให้พี่สีเอาเหรอ